ชอทุกท่านกราบพระพร้อมกันนะครับเราคำบูชา,รตรตรตราพระตนตรัยพร้อมกันนะครับอาระหังสมาาสัมพุทโทภคควาพุธังอัะภวิตังอาภิวาเทมิ พระโตพระปวัตาธัมโมธัมมังนมัสสามิสุปฏิปันโนภควันโตสาวกสังโฆสังฆังนมามิอรัตนาเป็นเจสินพร้อมกันนะครับมายัางรันเตวิสุวิสุรักขณาทายา อิสรเนีนะสหอนจักสิลานิยาจามะตุติยัมปิมายังบันเตวิสุมวิสุวรคณาดายะอิสรเนีนะสหอนจักสิลานิยาจามะอัตติยัมปิมายังบันเต

นะโมตัสสะภะคะวะตอะระหะตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะภะคะวะตอะระหะตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะอะระหะตอะระหะตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสังนัจฉามิ ธรรมสังพชสงฆสรณังพัชรามิพุทธังสรนังพัชชารีตุทิยามิธรรมังสรนังพัชชามิ thi yam Sangham saranam kacami adi yam pi saranam kacami adi yam pi saranam kacami อดีเบศังสรณังคัจฉามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อะตินธา,านาเวรมานันิสิกขาปัณังสมาธิยาิอเมสุวิชชาจาราเวรมนิสิาัณสมาทิาิ มูสาวาทาเวระปนิสิกขาปัทังสัมมาทิยามิ

ลำดับต่อไปก็ตั้งใจถวายผ้ากฐินผู้ใดมีผ้ากฐินก็เชิญถือประคองไว้คนะ